3นะครับ มาพูดถึงประวัติการแพทย์แผนโบราณในสมัยรัชกาลที่3เนี่ย นะพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับ ประวัติทางการแพทย์ที่สำคัญก็คือท่านได้ทำการ ปฏิสังขรณ์วัดโพขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะ ปฏิสังขรณ์ในสมัยนั้นนะครับ ก็ได้ทำ นะ ปั้นฤาษีดัดตนขึ้นอีกนะครับฤาษีดัดตนปั้นครั้งแรกในสมัยไหนนะครับ ถามพวกเราฤาษีดัดตนสมัยแรก นะปั้นในสมัยแรกในสมัยไหนครับ จำได้ไหม ฮัลโหลอยู่กันไหม ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ นะฤาษีดัดตนก็ได้สร้าง
เสียงหนังเข้ามาแล้วค่ะ
เสียงอะไรครับ
เสียงหนังค่ะ
ใครเปิดครับปิดหน่อยนะครับ <laughs> ขอเปิดปิดโทรทัศน์หน่อยนะครับคนที่เข้ามา ช่วยปิดนะครับว่าเสียงมันแทรกเข้ามาคนอื่นจะไม่ได้ยินนะครับ ลองช่วยปิดวิทยุหรือปิดโทรทัศน์ที่เปิดด้วยนะครับ ฮัลโหล โอเคนะโอเคขอบคุณมาก งั้นเสียงก็จะชัดขึ้นนะครับงั้นก็ฝากบอกพวกเราเวลาเปิดสกายเข้ามาเนี่ยเสียงอื่นพยายามให้ออกไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะโทรทัศน์หรืออะไรต่างๆเพราะมันเป็น interfere เข้ามาแทรกเข้ามาทำให้ หลายคนฟังเสียงอาจารย์ไม่ชัดหรือพูดพวกเราฟังกันไม่ชัด นะครับมาดูต่อในสมัยรัชกาลที่3นะครับ รัชกาลที่3ชื่อเต็มว่าอะไรครับ
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ
ครับพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับก็ได้ปฏิสังขรณ์ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพอีกหนึ่งครั้งในครั้งนี้ก็ได้มีการบันทึกสารบันทึกภาพเขียนฤาษีดัดตน โทษทีเป็นภาพเขียนของเส้นประธาน10นะครับบันทึกตำรับตำรายาตามสารลายต่างๆและที่สำคัญก็คือมีการปั้นฤาษีดัดตน ขึ้น นะครับฤาษีดัดตนใน ที่ปั้นในสมัยรัชกาลที่3นั้นนะครับให้จำว่าเป็นฤาษีดัดตนที่ปั้นด้วย โลหะผสม นะโลหะผสมนั้นเรียกว่าชิน เคยได้ยินไหมโลหะชิน เคยได้ยินไหมครับ โลหะชินนี่เป็นโลหะผสมระหว่าง อะไรครับ สังกะสีกับ ดีบุก นะครับเนื้อชินก็คือสังกะสีกับดีบุก นั้นก็เลยปั้นฤาษีดัดตนจำนวน ในสมัยนั้นก็คือปั้นจำนวน80นะ80ตน นะครับ80ตนขึ้นมานะ แต่ปัจจุบันนี้เหลืออยู่ประมาณ20กว่า หายไปเยอะมากนะครับ เวลาที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ได้ถูกทำลายแต่ถูกลักไปหรือถูกเอาไปขายต่างประเทศ นะตอนนี้เท่าที่อาจารย์พาไปลูกศิษย์ไปล่าสุดรู้สึกจะเหลืออยู่24หรือ25ตนแค่นั้นเอง นะครับ นะจำว่าทำด้วยโลหะอะไรครับ โลหะชิน นะได้ยินเสียงใครพิมพ์อะไรเอ่ย แก๊ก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 นะ ครับ ในสมัยนี้นะครับก็อย่างที่บอก นะฮะก็เริ่มมีติดต่อการค้า นะครับมีการแพทย์ตะวันตกก็เริ่มเข้ามาอีกหนึ่งครั้งนะครับก็มีชาวอเมริกัน นะครับมีคณะมิชชันนารีชาวอเมริกันเนี่ยที่ชื่อว่านายแพทย์ นะครับนายแพทย์ แดนบีชบัตเลหรือหมอบัตเลเคยได้ยินไหม
หมอแบบ
หมอบัตเลก็เข้ามาในสมัยรัชกาลที่3นะครับก็ได้มีการเผยแพร่การแพทย์แบบตะวันตกเข้ามา โดยเฉพาะการปลูกฝีป้องกันไข้ทรพิษ ไข้ทรพิษเนี่ยสมัยก่อนนี่เป็นแล้วตายนะครับแล้วก็ติดต่อกันด้วย แล้วก็มีการใช้ยาควินิน รักษาโรคไข้จับสั่น นะควินินก็เป็นยาที่เป็นสมุนไพร นะครับเป็นสมุนไพรต้นควินิน เคยได้ยินไหมต้นควินิน ควินินเนี่ยหรือซิงโคนานะครับก็เป็นยาที่ใช้รักษาโรคเกี่ยวกับ โรคเกี่ยวกับไข้จับสั่นหรือไข้มาลาเรียนั่นเอง ทีนี้มาดูกันต่อในสมัยรัชกาลที่4พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว บทบาทในสมัยรัชกาลที่4เกี่ยวกับการแพทย์แผนไทยก็ได้มีการ ชาวแพทย์ชาวตะวันตกเหมือนกัน นะก็ได้มาเผยแพร่ การทำสูติกรรมสมัยใหม่ ก็คือการคลอดนะโดยใช้แพทย์ แผนปัจจุบันเป็นผู้คลอดทำคลอดนะจำได้ว่าการแพทย์แผนโบราณเรานั้นได้มีการดูแลการคลอดดูแลหญิงก่อนคลอดด้วยวิธีการ ดูไฟนะการเข้ากระโจมการนึ่งหม้อเกลือ นะครับ ต่างสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ดูแลกันเป็นจารีตประเพณีเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็หายไป นะฮะและการที่4เองก็มีนายแพทย์ชาวตะวันตกนะครับ นะฮะ ชาวตะวันตกได้มาเผยแพร่ แต่ปรากฏว่า สูติกรรมสมัยใหม่นั้นก็ไม่ได้รับการนิยม มากนักในสมัยรัชกาลที่ 4 เพราะว่าการดูแลการคลอดการตั้งครรภ์นะของเราในสมัยก่อนนั้นถือเป็นจารีตประเพณีคือสิ่งที่ปฏิบัติสืบต่อกันมานะครับอันนี้แต่นี้มาดูรัชกาลที่5นะครับ ในสมัยรัชกาลที่5นี้เอง มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเมืองการปกครองมากมายนะฮะท่านก็ต้องปรับเปลี่ยนแปลงประเทศสยามของเรา ให้ทันสมัยเพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นเพราะฉะนั้นการแพทย์ของเราก็ถูกได้รับการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ ประวัติในช่วงนี้เอง การแพทย์การเปลี่ยนแปลงทางการแพทย์แผนโบราณที่สำคัญก็คือหรือการแพทย์ก็คือในปี 2431 นะฮะจำนะฮะ ก็ได้มีการจัดตั้งหรือมีการสร้าง โรงพยาบาล นะศิริราชขึ้น ในปี 2431 กี่ปีแล้วครับถ้านับมาถึงทุกวันนี้ 2556 กี่ปีแล้วครับ ร้อยเท่าไหร่ครับ
125
125 ปี นะครับคือศิริราชก็เกิดมา125 ปี เห็นไหมแล้วหลังจากนั้น1ปีถัดมาในปี 2432 ในหนังสือเราอาจจะไม่ได้ละเอียดนะครับแต่อาจารย์ก็เอาข้อมูลมาเสริมแทรกพวกเรา ก็คือ ในปี 2532ไอ้โทษที 2432 เนี่ยปีตัดมาก็ได้มีเปิด โรงเรียนแพทย์ขึ้น ที่ศิริราชเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ในสมัยก่อนก็ใช้คำว่าโรงเรียนแพทยาลัย นะครับแพทยาลัย นะได้มีการเรียนการสอนแพทย์ ปรากฏว่าในช่วงแรกๆนั้น นะการแพทย์แผนไทยการแพทย์แผนโบราณกับการแพทย์แผนตะวันตกเนี่ย นะเรียนด้วยกันนะครับตอนนั้นใช้หลักสูตรแพทย์ประมาณ3ปี นะฮะได้มีการจัดการเรียนการสอนทั้งแพทย์แผนโบราณและแผนปัจจุบันเรียนด้วยกัน ปรากฏว่าเรียนไปเรียนมาก็เกิดปัญหาครับว่าการแพทย์แผนไทยนั้นเราจะเรียนเป็นแบบ โครงฉันกาบกร เป็นแบบตำราที่สืบทอดต่อกันมา ส่วนการแพทย์แผนตะวันตกจะเน้นในเรื่องของ หลักทางวิทยาศาสตร์ซึ่งต้องมีการทดลองวิจัย นะครับหรือความเป็นวิทยาศาสตร์ และหลักทฤษฎีก็เป็นไงครับ เข้ากันไม่ได้ แผนปัจจุบันแผนตะวันตกก็มองถึงเรื่องของสิ่งต่างๆต้องพิสูจน์และเชื่อได้มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์เป็นหลัก แต่แผนไทยแผนโบราณได้สืบทอดต่อกันมาบางครั้งพิสูจน์ไม่ได้ นะเป็นความเชื่อ นะด้วย เพราะฉะนั้นปรากฏว่าก็ การแพทย์แผนโบราณเราก็ถูกยกเลิกนะครับ จำได้ว่าถูกยกเลิกไปในปี 2456 นะหลังจากนั้นก็ไม่มีการเรียนการสอนแพทย์แผนไทยตลอดมานะครับ 2456 ก็จะอยู่ในช่วงในสมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ นั้นการแพทย์แผนไทยเราก็ไม่ได้รับการส่งเสริม ไม่ได้รับการพัฒนาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะแน่นอนทางแผนตะวันตกก็มีการพัฒนา มีมูลนิธิ ล็อกกี้เฟลเลอร์นะเข้ามาพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรการแพทย์แผนตะวันตกการแพทย์แล้วก็ใช้เป็นการแพทย์หลักนะมีการขยายไปถึงคณะพยาบาลนะไปกายภาพบำบัดเทคนิคการแพทย์รังสีพัฒนาไปอย่างมากมาย แต่การแพทย์แผนไทย ใครที่จะเรียนก็ต้องไปเรียนที่วัดโพนะครับอาจารย์พูดถึงย้อนกลับไปนิดนึงในสมัยรัชกาลที่ 3 ก็มีการก่อตั้งโรงเรียนแพทย์แผนโบราณครั้งแรกก็คือใช้วัดโพเป็นโรงเรียนการแพทย์แผนโบราณครั้งแรกนั่นเองนะพอมารัชกาลที่ 5 ก็แน่นอนก็ไม่ได้รับการส่งเสริมแล้วครับนะโทษทีได้ยกเลิกนะเพราะว่าเนื่องจากการแพทย์มันเป็นไงฮะระบบของความเชื่อต่างกันนะครับ ก็เลยทำให้การแพทย์แผนไทยนั้นใครจะเรียนก็ไปเรียนที่วัดโพกันนะครับ <coughs> แล้วก็ในสมัยรัชกาลที่ 5 เองก็มีการแต่งตำรานะครับตำราที่สำคัญที่มีการแต่งตำราขึ้นมาก็คือในปี 2438 นะพระยาพิษณุประสาทเวชหรือหมอคงนะเขาเรียกหมอคงท่านก็เป็นผู้ที่มีความรู้ทั้งทางด้านแผนโบราณและแผนปัจจุบันก็เลยแต่งตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ขึ้นมานะในสมัยนั้นก็แต่งขึ้นมา2เล่มในแพทยศาสตร์สงเคราะห์นะครับ แต่งขึ้นมาแล้วก็ใช้เป็นตำราแห่งชาติฉบับหลวงฉบับแรกขึ้นมาด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีแต่งแพทยศาสตร์สงเคราะห์ในปี 2447 และ 2450 51 อีกนะครับโอเคบางคนฟังเสียงไม่ได้ไม่เป็นไรมีเสียงแทรกเข้ามาอีกครับโอเคนะครับเราก็มาพูดต่อในเรื่องของเมื่อกี้อาจารย์น่าจะลืมนะครับว่าบันทึกเกี่ยวกับรัชกาลที่ 5 ไปอาจจะต้องมีการทำเทปขึ้นอีกชุดหนึ่งที่สมบูรณ์แต่เทปอันนี้จะเป็นเทปออนไลน์ซึ่งจะระบบอาจจะติดขัดหรือเราสื่อกันนะครับอาจารย์จะทำเทปต่างหากอีกทีหนึ่งนะครับก็ในสมัยรัชกาลที่ 6 ซ้ำอีกทีว่าได้ออกพระราชบัญญัติการแพทย์ขึ้นมาครั้งแรก เพื่อควบคุมการประกอบโรคศิลปะนั่นก็หมายความว่าให้เวลา 60 วันในการที่จะหมอคนไหนที่จะทำการรักษาก็จะต้องมาขึ้นทะเบียนนะหรือมีการสอบให้ถูกต้องแต่เนื่องจากการคมนาคมในสมัยก่อนนั้นนะครับไม่ได้เจริญถึงเหมือนทุกวันนี้ข่าวสารอะไรต่างๆที่จะถึงหมอต่างๆก็ยิ่งยากการเดินทางก็ลำบากเพราะฉะนั้นก็เกิดปัญหาว่าหมอต่างๆที่อยู่ในอาณาจักรของเราเนี่ยนะครับในสมัยนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะมาขึ้นทะเบียน นะได้ทันหรือบางคนก็ไม่รู้เรื่อง ก็กลายเป็นสภาพตกอยู่ในสภาพเป็น หมอเถื่อน นะครับ นี้บางคนก็กลัวอาญาแผ่นดินนะครับก็ต้องเลิกเป็นแพทย์หรือเลิกเป็นหมอในสมัยก่อนก็คือเป็นหมอนะดูแลชาวบ้านไปนะครับก็เลิกบางคนก็เผาตำรับตำรา นะทิ้งไปอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ความเจริญหรือความเข้าใจกันในเรื่องพระราชบัญญัติการแพทย์นี้เป็นตัวควบคุมด้วย นะครับ นั้นหมอหลายคนก็ยังคงรักษา นะใช้ความรู้ตำรับตำราหรือความรู้ที่มีอยู่รักษาชาวบ้านรักษาผู้คนมาอยู่นะครับก็เลยสืบทอดมายังถึงทุกวันนี้แต่ก็ตกอยู่ในสภาพที่เป็นหมอเถื่อน อยู่เหมือนกัน ดังนั้นอันนี้ก็จะมีทั้ง ถ้าเรามองนะวิเคราะห์ดูมันก็มีทั้งผลบวกผลลบ ในส่วนที่เป็นหมอที่ไม่ได้มีความชำนาญก็เที่ยวรักษาคนก็เกิดความผิดพลาดแต่ในส่วนที่เป็นหมอ นะครับที่มีความรู้ความชำนาญจริงๆก็เสียโอกาสนะครับทำให้ความรู้ของเราตกหล่นหายไป นะครับ อันนี้ก็เป็นผลจากพระราชบัญญัติการแพทย์ในปี 2466 นะครับ จำไว้นะฮะ 2466 พ.ศ. นี้ด้วย พอในสมัยรัชกาลที่ 7 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับก็ได้แบ่ง การแพทย์แผน การแพทย์ออกเป็น 2 ประเภท นะอย่างชัดเจน ก็คือการแพทย์แผนโบราณและการแพทย์แผนปัจจุบัน นะก็โดยให้ความจำกัดความว่า ประเภทการแพทย์แผนปัจจุบันก็คือผู้ประกอบโรคศิลปะ นะครับโดยอาศัยความรู้นะครับจากตำราที่เป็นหลักวิชาในทางสากลนิยม นะครับซึ่งดำเนินและจำเริญขึ้น โดยอาศัยการศึกษา การตรวจค้น การทดลองในทางวิทยาศาสตร์ก็คือยึดหลักวิทยาศาสตร์ถูกไหม แต่ถ้าการแพทย์แผนโบราณเป็นไงครับ คือผู้ประกอบโรคศิลปะโดยอาศัยความรู้ นะครับการสังเกต ความชำนาญ อันได้สืบต่อกันมาเป็นที่ตั้ง หรืออาศัยตำราอันมาแต่โบราณ มิได้ดำเนินไปในทางวิทยาศาสตร์ ถามว่าความหมายตรงนี้ ถ้าเรามองตามความหมายแล้วมีผลในทางกฎหมายครับ ก็คือหมอแผนโบราณในสมัยก่อนจะไปใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้เลย นะฮะจะไปวิจัยทดลองก็ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเนื่องจาก คำจำกัดความตรงนี้ด้วยมิได้จำเริญไปในทางวิทยาศาสตร์ นะการแพทย์แผนไทยเราก็เลยถูกจำกัดด้วยเนื้อหาของกฎหมาย ว่าไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ แต่ล่าสุดนะครับในปี 2542 ในรัชกาลปัจจุบัน ก็ได้มีการประกาศพระราชบัญญัติการประกอบโรคศิลปะ พุทธศักราช 2542 ขึ้นมา โดยให้มีการเปลี่ยนความจำกัดความนะฮะให้เปลี่ยนจากคำว่าการแพทย์แผนโบราณเป็นการแพทย์แผนไทย แล้วก็ให้คำจำกัดความเพิ่มเติมว่ามิได้เป็นในแค่ในทางวิทยาศาสตร์ในทางมิได้ดำเนินทางไปทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ให้มีการได้สืบทอดและพัฒนาด้วย นะตรงนี้ก็เลยเปิดช่องให้การแพทย์แผนไทยของเรานั้นได้มีการใช้หลักวิทยาศาสตร์มาร่วมทำการพัฒนาด้วย มันเป็นผลจากคำจำกัดความของ พระราชบัญญัติหรือกฎหมายด้วยนะครับอาจารย์ฝากให้เราพวกเราวิเคราะห์ตรงนี้ นะครับ พอในสมัยรัชกาลที่8ในหนังสือเราไม่ได้กล่าวไว้ ในสมัยรัชกาลที่8นั้นก็ได้พูดถึงว่า ได้มี องค์การเภสัชกรรมขึ้นนะครับองค์การเภสัชกรรมที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่8นั้นซึ่งตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับองค์การเภสัชกรรมนั้น ก็เกิดขึ้นมาทำหน้าที่อะไรครับเขาก็ผลิตนะเขาผลิตยา โดยเป็นหน่วยงานของรัฐ องค์การเภสัชกรรมนั้นตอนนั้นก็เกิดขึ้นมา ทำการผลิตยาสมุนไพร นะครับ แต่การผลิตตอนนั้นคือผลิตยาสมุนไพรซึ่งใช้ ในเชิงแผนปัจจุบัน นะครับเอาสมุนไพรมาสกัดมาทำอะไรให้เป็นในเชิงแผนปัจจุบัน นะครับไม่ได้ไปเชิงแผนโบราณนัก นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องขององค์การเภสัช ส่วนมาในสมัยรัชกาลที่9ของเรานี้นะครับก็เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมาย นะมีการตั้งสมาคมการแพทย์แผนโบราณขึ้นที่วัดโพ แล้วก็กฎหมายก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นลำดับ เราคงจะเรียนกันอีกครั้งในเรื่องของพระราชบัญญัติต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องด้วย นะครับตอนนี้เราก็มีการพัฒนามีกฎหมายพระราชบัญญัติ การประกอบโรคศิลปะ 2542 นะครับทำพระราชบัญญัตินี้ก็มีผลที่ทำให้พวกเราต้อง มาเรียนและต้องสอบใบประกอบโรคศิลป์ณทุกวันนี้นั่นเองเพื่อที่จะใช้เป็น สิ่งที่คุ้มครองสิ่งที่เราจะประกอบโรคศิลปะได้ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับซึ่งเราก็จะต้องเรียนรายละเอียดกฎหมายกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โอเค ตอนนี้เรามาพูดถึงอีกนิดนึงว่าการแพทย์ของเราไทยเราเนี่ยหลังจากเมื่อประมาณ20กว่าปีนี้นะครับเราก็ต้องย้อนกลับไปว่า ผู้ที่บุกเบิกการแพทย์แผนโบราณเราขึ้นมาหรือการแพทย์แผนไทยเราขึ้นมาให้เป็นที่ยอมรับอยู่ณปัจจุบันนี้ ก็คือแพทย์หญิงเพ็ญนภาทรัพย์เจริญท่านก็ เดิมท่านก็ขึ้นมาเป็นผู้อำนวยการสถาบันการแพทย์แผนไทย นะครับมีการสร้าง มีการสร้างเรือนไทยนะขึ้นมาเผยทำเป็นสถาบันและตอนหลังก็ เปลี่ยนเป็นกรมนะครับตอนนี้เรายกระดับ ใน สถาบันนะครับเป็นหน่วยงานทางการแพทย์แผนไทยขึ้นเป็นระดับกรมเราเรียกว่ากรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก นะซึ่งก็อยู่ในกระทรวงสาธารณสุข นะครับได้ขณะนี้ก็ได้มีการส่งเสริมมีการพัฒนา นะทั้งทุกรูปแบบนะฮะโดยใช้การแพทย์แผนไทยเข้ามามีบทนะฮะบทบาทส่งเสริมกับการแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็เริ่มมีความโดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับเราจะเห็นว่าทุกวันนี้เราก็จะเห็น การแพทย์แผนไทยเราได้เติบโตขึ้น ส่วนทางด้านการศึกษานั้นในช่วงแรกเนี่ย20 กว่าปีที่แล้วก็เริ่มมีการ อาจารย์จะย้อนกลับไปนิดในปี 2525 ก็เกิดโรงเรียน โกมารภัจจ์โรงเรียน อายุรเวชวิทยาลัยขึ้น นะตอนนั้นก็มีแพทย์แผนปัจจุบันท่านหนึ่ง นะท่านชื่อนายแพทย์อวยเกตสิงห์ ซึ่งเป็นท่านศาสตราจารย์นายแพทย์สอนนักเรียนที่ศิริราชนั่นเองท่านก็มีความสนใจในการแพทย์แผนโบราณแล้วก็ได้จัดตั้งโรงเรียนอายุรเวชนะอันนี้ขึ้นมา ในตอนนั้นคนที่จะไปเรียนหลักสูตรอายุรเวชตัวนี้ใช้หลักสูตร3ปีนะครับผู้ที่จบก็จะได้ปวน่าจะได้เป็นปวสนะ ประกาศนียบัตรชั้นสูงนะครับ ใช้หลักสูตร3ปีคนที่เรียนก็จะต้องจบมศ5นะ หรือม8ในสมัยก่อน นะครับไปเรียนศึกษาต่อ3ปี หลักสูตรที่เรียนนั้นก็จะใช้หลักสูตรผสมผสานโดยเรียนหลักสูตรพื้นฐานเป็นทางวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นกายวิภาคศาสตร์สรีระนะฮะ จะเรียนใช้หลักทางการแพทย์แผนปัจจุบันหรือการแพทย์ตะวันตกประกอบ แล้วก็ได้เรียนตำรับตำราการสืบทอดของไทยด้วย นะครับเพราะฉะนั้นคนที่จบในตอนนั้นนะก็เรียกว่าจะได้ใบประกอบโรคศิลป์ว่าบป.นะครับตอนนั้นยังไม่เป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์ใช้คำว่าบป.หรือโบราณประยุกต์ นะครับก็จะมีความรู้ทั้งสองแขนงในส่วนวิทยาศาสตร์ด้วยแล้วก็ ในความรู้ของการด้านการแพทย์แผนโบราณด้วย นะฮะ และตอนนั้น3ปี พอในปี 2400โทษที546จำได้ นะฮะมหาลัยมหิดลก็ได้ยกระดับนะฮะยกระดับการโรงเรียนอายุรเวชนั้นให้ยกเลิกไปแล้วก็มาเข้าในระดับมหาลัย ในมหาลัยมหิดลได้มีการปรับหลักสูตร3ปีนั้นเป็น4ปีเป็นหลักสูตรปริญญาตรีนะครับโดยใช้ชื่อคณะว่าการแพทย์แผนไทยประยุกต์ นะครับเพราะฉะนั้นคณะนี้ก็เป็นคณะแรกใน มหิดลนะครับแล้วก็คนที่จะสอบเข้าก็จะต้องเอนทรานซ์เข้าไป ในปี 46 เป็นปีแรกแล้วก็ยกระดับเป็นปริญญาตรี นะครับส่วนมหาวิทยาลัยอื่นๆก็เกิดขึ้นมากมายนะครับก็เกิดมหาลัย มหาสารคามเองก็เกิด มีการเอาแพทย์แผนไทยประยุกต์แพทย์แผนโบราณประยุกต์เนี่ยไปต่อยอด2ปี นะครับปรับหลักสูตรเป็นปริญญาตรี นะครับและตอนนี้ก็เป็น4ปีแล้วคนที่จะเรียนแพทย์แผนไทยประยุกต์ก็สามารถเลือกเข้าในมหาลัย มหิดล แล้วก็ มหาสารคามแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีทางใต้อนุเดียทางใต้อะไรคะ หลุดไปแล้วเหรอ สงขลานะครับก็เปิดนะครับเชียงรายตอนนี้ราชภัฏเชียงรายก็มีหลักสูตรการแพทย์พื้นบ้าน นะครับ แล้วก็หลายมหาลัยได้เปิดหลักสูตรเกี่ยวกับการแพทย์แผนไทย นะบางมหาลัยก็เป็นการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ส่วนอาจารย์เองก็เคยไปทำหลักสูตรให้กับมหาลัยบ้านสมเด็จนะครับทำหลักสูตร4ปีขึ้นมา หน้าปีนี้ลูกศิษย์ก็จะขึ้นปี3แล้วครับ นะครับตอนนี้เขาขึ้นปี3กัน นะครับเป็นหลักสูตร4ปีเหมือนกันที่อาจารย์ไปเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรแล้วก็ไปล่างช่วยกันทำหลักสูตรขึ้นมา จะเห็นว่าการแพทย์แผนไทยเราตอนนี้ก็พัฒนาถึงขั้นปริญญาตรี และที่อาจารย์เองก็จบมสธ.นะครับในปี 2546 เหมือนกันก็เปิดหลักสูตรปริญญาตรีต่อยอด2ปีต่อเนื่อง นะครับ ในมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช นะผมก็จบอาจารย์ก็เรียนตั้งแต่ปี 46 47 แล้วก็จบปี 48 นะครับในตอนนั้นก็ถือว่าเป็น อาจารย์จริงๆตัวอาจารย์เองถือเป็นหลักสูตรแพทย์แผนไทย ใช้คำว่าแพทย์แผนไทยบัณฑิต นะครับ เป็นหลักสูตรเป็นปริญญาตรีรุ่นแรกของประเทศไทยเลยนะครับโดยผ่านมหาวิทยาลัยมสธ.สุโขทัยธรรมาธิราช นะแต่ส่วนของมหิดลนั้นจะได้เป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับต่างกันนะ ของอาจารย์จะได้เป็นแพทย์แผนไทยบัณฑิต นะครับ ซึ่งตอนนั้นสุโขทัยเราก็ไม่ได้ใบประกอบโรคศิลป์อาจารย์จะได้ใบประกอบโรคศิลป์ในวงเล็บกอซึ่งที่พวกเราเรียนกันอยู่เนี่ย แม้แต่ทุกวันนี้ ตัวสุโขทัยธรรมาธิราชเองก็สอนหลักสูตรแพทย์แผนไทยปรับเป็นจาก2ปีเป็น4ปี ก็ยังมีปัญหาว่ายังไม่ได้รับการ อนุมัติจากคณะกรรมการวิชาชีพงั้นคนที่เรียนจบมสธ.ตอนนี้ก็จะได้ ใบปริญญาได้แพทย์แผนไทยบัณฑิต นะครับแต่ ก็ยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องได้ใบประกอบโรคศิลป์ในวงเล็บขอหรือผ่านมหาลัย นั้นทางแก้ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือนักศึกษาที่เรียนแพทย์แผนไทย นะครับ ในมสธ.ก็เลยต้องมาสอบในวงเล็บกเหมือนพวกเราที่นั่งเรียนกับอาจารย์อยู่ทุกวันนี้ นะพวกเรานี่ก็คือการอบรมถ่ายทอดผ่านครูผู้รับมอบตัวสิทธิ์เขาเรียกว่าวงเล็บก นะครับซึ่งเราจะเรียนกฎหมาย กันต่อไปในอนาคตนะ แล้วตอนนี้ก็มีถึงปริญญาโทปริญญาเอกแล้วนะครับ นะกำลังต่อกันอยู่ ก็พัฒนาไปมากขึ้นมากขึ้น นะครับ โอเคฟังมาพอแค่นี้เป็นไงบ้าง